อ่าสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟ บางวันนะครับ วันนี้รู้สึก คิดถึงทุกท่านนะครับ ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปวิดีโอ สักหน่อยละกันอะไรประมาณนี้เนาะมาดู มุมมองของตัวทองคำเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าไปในทิศทางไหนลักษณะไหนนะครับ ก็มองได้หลายแบบเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละเทคนิคนะครับอันดับแรกเราไปดูที่ ตัว ดี เอ็กซ์ วาย กันก่อนนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนาะดู ดี เอ็กซ์ วาย ก่อน ในส่วนของตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะที่ที่ คือผมมีการพิมพ์ลงไปในเพจ เมื่อเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเนาะ ก็บอกว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันอยู่ในกรอบของการเป็น downtrend เนาะถ้าเราดูในสี่ชั่วโมงเนี่ยเหมือนทรงมันเสียเนาะมันทำมันมีการทำ lower low ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอเรามาดูนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราทำไว้สองโซนเนาะก็จะมีโซนนี้ นะครับที่หนึ่งเนาะมันทะลุขึ้นมาได้เนาะก็เหลือโซนนี้ครับโซนสุดท้ายนะครับ สามารถที่จะหา harmonic ได้เนาะมันฟอร์มขึ้นมา ในรูปแบบของน่าจะ bat หรือเปล่าดูซิ อ่าน่าจะเป็น bat pattern นะครับ ขึ้นมาจบที่ราคา หนึ่งศูนย์สี่จุดสองหนึ่งสาม เนาะทีเนี้ย พอมันขึ้นมาจบปุ๊บ ไปดูใน time frame ย่อยครับ อ่า time frame ย่อย ใน เอช วัน เนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีการเขาเรียกว่า CHoCH เนาะภาษาคนทั่วไปก็เรียก CHoCH นะครับ หรือว่า change of character นะ ที่ตรงนี้นะครับ มีการทำ lower low ลงมานะครับ ทีนี้ไปดูใน time frame ย่อยอีก ไปดู สิบห้า นาทีแล้วกัน ดูว่าจะลงได้ไหมวันนี้ ก็จะเห็นว่า สิบห้า นาทีเนี่ยโซนที่น่าสนใจในการเล่นเนาะคือแนวนี้เนาะก็จะเห็นว่ามันมีการขึ้นมา test แล้วที่ตรงนี้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็มีการทิ้งลงไป แล้วก็ขึ้นมา test อีกนะครับ ย้ำๆอยู่ในลักษณะแบบนี้ ส่วนตัวคิดว่าตรงนี้ มันเป็น liquidity แหละ เป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น equal high หรือคือ high พอๆกันแล้วอะน่าจะมีการทำอีกสัก หนึ่ง high มาที่น่าจะแนวเนี้ยเนี่ย น่าจะมีการทำเขาเรียกว่า น่าจะมีการทำ high อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะมีการทำ high อีกสักครั้งหนึ่งคือพูดง่ายว่ามันยังอยู่ในกรอบ ของการ sell อะคือมันอยู่มันคือกรอบสี่ชั่วโมงอะเราต้องมอง sell ใช่ไหมครับ คือตราบใดที่มันยังอยู่ในกรอบนี้เราก็ต้องโฟกัสหน้า sell เท่านั้นเนาะ คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ต้องโฟกัสหน้า sell เท่านั้น คือเล่นไปตามที่เราเห็นนั่นแหละ นะจากตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่า มันมีการ CHoCH ปุ๊บขึ้นมา test แล้วก็เหมือนจะลงได้เนาะแต่ปรากฏว่ามันลงไม่ได้เว้ยเหมือนมันอยากจะขึ้นต่อนะ เหมือนมันอยากจะขึ้นต่ออ่า ผมก็เลยให้แนวไว้คือแนวนี้ แนวสุดท้ายละนะครับ ก็คือมาดูว่าชุดนี้จะมีการฟอร์มตัวไหม นะครับอ่าถ้าฟอร์มตัวคือเขาเรียกว่ามีการเสียทรงอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ย อ่า ก็น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะลงน่าจะลงได้แล้วอ่ะคือน่าจะพร้อมที่จะลงคือถ้ามีการเสียทรงอีกสักหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่ามีการทำ liquidity แล้ว ถูกไหมครับคือถ้าตรงนี้เป็น liquidity เนาะหมายความว่ามันจะมีคน sell ที่บริเวณนี้ใช่ไหมครับคนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นต้านใช่ไหมอ่าแล้วก็ stop loss อาจจะไว้แบบแถวๆนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีการแทงขึ้นไปก่อน นะครับกิน stop loss แล้วค่อยเสียทรง อะไรเงี้ยลงมา อ่าอาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้ ตามไปที่ ดี เอ็กซ์ วาย อยู่ในกรอบนี้เราต้องมองว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมีโอกาสที่จะ ลงนั่นเอง เนาะเออแต่ว่าทรงมันเหมือนทรงไม่ค่อยดีแล้วเหมือนอยากจะขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ย อืม อ่าทีนี้ถ้ามาเราถ้าเรามาดูอ่าใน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 ภาพใหญ่นะครับ ในภาพใหญ่เนี่ย มันไปได้ถึงไหนบ้างอ่า ถ้ามันขึ้นต่อนะ เคสถ้าสมมติว่ามันขึ้นต่อนะ อ่า แนวที่ น่าสนใจเหรอดูกัน อ่าถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ตี channel line นะครับอ่า ก็จะเห็นว่านะครับพอตี channel line เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า มีแนวโน้ม เขาเรียกว่าที่จะแบบเหมือนเป็น false break ครับเนี่ยอาจจะมาโซนนี้ก็ได้ครับเนี่ย นี่ครับยังไม่เคยถูก test อาจจะเป็นลักษณะของการเป็น false break ขึ้นไปนะครับ false break ขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็ฟอร์มใหม่นะครับค่อยลงอย่างนี้ก็เป็นได้ ไม่มีใครรู้นะ ไม่มีใครรู้แต่เขาเรียกว่าคาดการณ์ไว้ก่อนเนี่ยเหมือนมัน คือเหมือนกับว่าอ่าถ้าสมมติผมตีประมาณนี้นะ เนี่ย คิดว่าแบบน่าจะมีการแบบขึ้นอีกสักชุดหนึ่งแบบนี้แล้วค่อยฟอร์มตัวลง เออน่าจะเป็นทรงนี้มากกว่าเป็น false break ขึ้นไปแล้วค่อยลงเนาะ ชุดนี้มองเป็น คิว เอ็ม แอล ได้นะครับยังไม่เคยถูกใช้งานเนาะที่ตรงนี้เป็น liquidity อ่าเป็น liquidity ตรงนี้มองเป็น diamond ก็ได้ คือเป็น price approaching ประเภท diamond เป็น fake คิว เอ็ม อ่ะเคยเห็นปะ เออคือตัวนี้มันคือเรามองว่ามันเป็น คิว เอ็ม แล้วใช่ไหมเนี่ยไหลซ้ายหัวราคาทำ lower low ใช่ป่ะคนส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันจะลงใช่ไหมแต่มันก็อาจจะมี price approaching ประเภทหนึ่งหรือชื่อชื่อว่า diamond หรือว่า fake คิว เอ็ม ก็คือเป็น คิว เอ็ม นั่นแหละแต่ว่ามันจะเหมือนหลอกว่าจะลงอ่ะแต่ขึ้นไปอีกจึ๊กนึงก่อน แล้วค่อยลงจริงๆอ่าอาจจะเป็น ลักษณะทรงนี้ก็ได้ โอเคเนาะอ่าเพราะฉะนั้น ดี เอ็กซ์ วาย ตอนนี้ก็ก้ำกึ่ง นะออกได้สองหน้า เพราะฉะนั้นทองคำนี่ก็เหนื่อยเลยครับเล่นยากนะช่วงนี้ถือว่าเล่นยากพอสมควร ครับอันนี้มาดูทองคำครับ ถ้าเราไล่โครงสร้างในระดับสี่ชั่วโมงนะครับอ่ายกเอาตรงนี้ก่อนนะเอากรอบนี้ก่อน กรอบนี้เนี่ย จะเห็นว่ามันมีการทำ lower low เว้ย คือกรอบนี้ต้องมอง sell เท่านั้นนะครับ กรอบนี้ต้องมอง sell เท่านั้น โอเคเนาะอ่าอีกอีกถัดมาผมให้ว่าเป็นชุดภายในแล้วกัน ชุดภายในเนี่ยผมเห็นว่ามีการวิ่งลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย high นะครับอ่า high low ถูกไหมครับอ่า high เนี่ยน่าจะลดย่อมาประมาณเนี้ยเพื่อเป็น low เพราะฉะนั้นเราจะหาจังหวะในการ buy ตรงนี้ อันนี้คือชุดภายในนะ ผมมองว่าย่อมาเนี่ยเราจะงัด buy ขึ้นไปนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในกรอบใหญ่หรือภาพใหญ่เนี่ยมันมันมันเป็น downtrend เนาะคือไล่โครงสร้างมันไล่ได้หลายแบบอะคือกรอบมันกว้างอะเห็นไหมครับกรอบกว้างเนาะก็เลยมาไล่ชุดภายในชุดภายในเนี่ยมันมองเป็น uptrend ได้ไง ก็อยู่ที่เราละนะครับ ว่าคือถ้าเรารอเล่นภาพใหญ่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เล่นไงก็เลยมาไล่ชุดภายในด้วย แค่นั้นแหละ เออ ก็จะเห็นว่าชุดนี้ถ้าเราวัด harmonic เนาะชุดนี้ครับย่อพักที่ ห้าสิบ เนาะ extension ออกไปเป้าของมันอยู่ที่ สองร้อย กับ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าจบรูปแบบของการวิ่ง เอ บี เท่ากับ ซี ดี แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาลงจริงนะครับวัดเป้าเลย ก็จะมีเป้าการการลงอยู่ที่ สามจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ที่แนว สามจุดสอง ก็ก็สวยครับ แต่ถ้าเราอ้างอิงเรื่องของ liquidity เนี่ยแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด รู้สึกว่าจะดีกว่าเนาะอาจจะจึกนี่เราขึ้นต่อได้ไหมได้ หรืออาจจะหลอกเราเหมือนจะขึ้นลงมานี่แล้วขึ้นได้ปะได้เหมือนกัน โอเคเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วทองคำเนี่ยแผนวันนี้นะสรุปแล้วกัน ถ้าย่อลงมาที่แนวพวกนี้ครับ ราคาเดี๋ยวนะ แถวเนี้ยครับหนึ่งเก้าสองสามเนาะแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ช่วงนี้ครับผมจะหาจังหวะในการ buy ขึ้นไปเนาะพวกนี้มันมองเป็น harmonic ได้อยู่แล้วล่ะนะไม่ยากเนี่ยผมจะหาจังหวะในการ buy เนาะรอการเสียทรงใน time frame ย่อยแล้ว buy ขึ้นไปนะครับที่สองแนวนี้นะ ส่วนโซนในการ sell อ่ะจริงๆถ้าเราตัดเรื่องของชุดภายในออกนะสมมุติผมลบชุดภายในทิ้งเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมาแตะโซนนี้เว้ยเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยโซนเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น คิว เอ็ม แอล มี imbalance แล้วก็อยู่ในที่มันโซนที่มันเป็นอะไรเขาเรียก premium zone อะถ้าเราแบ่ง premium และ discount เนาะอ่าอยู่ในโซนที่มันเป็น premium zone แล้วครับ คือตำแหน่งนี้พูดง่ายว่ามันมีการ CHoCH แล้วอะคือถ้าพูดถึง smart money concept อะตำแหน่งเนี้ยมัน CHoCH แล้วเว้ย เพราะนั้นแล้วเนี่ยอาอาจจะรอมันหลุดสักหน่อยหนึ่ง low นี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมาหาจังหวะในการ sell ลงไปอ่าอันนี้คือมองในกรอบใหญ่ ก็ต้องมองเลยลักษณะแบบนี้ แต่ที่แน่คือมันต้องวัดกับ low นี้ก่อน ว่าจะหลุดไหมเนี่ย ต้องวัด low นี้ก่อน โอเคปะต้องวัดกันที่ low นี้ก่อน ถ้าไม่หลุด low เนี้ยก็ น่าจะขึ้น เพราะว่าชุดนี้มันโครงสร้างมันเป็น up trend ไง แต่ถ้าหลุดได้ก็ยาวเลยครับ โอเคไหมเนี่ยมันออกได้สองหน้ามันถึงเล่นยากไง ถ้าขึ้นต่อนะครับ ถ้าขึ้นต่อก็จะที่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เลยนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เลยก็ใช้ harmonic นี่แหละเป็นตัวหาเป้าหมายของราคาเนาะก็จะเห็นว่าชุดนี้นะครับมันมีการตรงนี้เนาะผมให้เป็น x นะครับ ย่อลงมาเป็น A เด้งขึ้น B เนาะย่อ C นะครับ ได้ x ได้ A ได้ B ได้ C แล้วหา D ได้ไหมหาได้เนาะชุดนี้พัก หกสิบเอ็ดจุดแปด B C extension พัก หกสิบเอ็ด เนาะจบ เจ็ดแปดแปดแปด เนาะถ้าจบไม่ได้จบวิธีที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นั่นเองนะครับ ชุดนี้เรามองเป็นเป็น crab ได้ครับ คือขาจะยืดหน่อยไม่ค่อยสมส่วนนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือมันยืดเกินไปเนาะก็ assume ว่าประมาณโซนพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คือถ้าขึ้นเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับ เว้นเสียแต่ว่าเขาฟอร์มใหม่ เช่นแบบนี้นะครับใหม่เนาะ เว้นเสียแต่ว่าเขาฟอร์มแบบนี้เนาะ สมมุติว่ามันลงจริงเนาะ มันทิ้งตัวลงมา จึ๊ก จึ๊ก อ่ะ เราอาจจะมองเป็น harmonic หนึ่งภาพตรงนี้เนาะ อ่า ทีเนี้ยพอมันย่อลงมาปุ๊บ แล้วดีดตรงกันที่โซนนี้นะ สมมุตินะ ขึ้นเนาะ ขึ้นต่อเนาะ สมมุติขึ้นต่อ คือไม่ผ่าน เราก็สามารถที่จะมองเป็น A B C D ได้ครับ มองแบบเนี้ย ขึ้นไปได้ โอเคไหมเออ ค่อยมาหาเป้ามันอีกทีนึง แต่ว่าถ้าเอารวมๆแบบว่า หลุดแค่เนี้ย แล้วขึ้นต่อเลยนะ สมมติหลุดแค่เนี้ย แล้วขึ้นต่อเลยเนี่ย ก็ต้องอ้างอิงจากภาพนี้ละ แต่ถ้าหลุดแล้วลงมาเลยนะครับ มาลงลงมาที่โซนล่างอย่างเงี้ยครับ ก็มองเป็น A B C D ผมจะมองเป็น A B C D แบบนี้ หรือท่านจะมองเป็น harmonic ภาพใหญ่ได้ไหม ได้ครับ อย่างเงี้ย เนี่ยอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้ โอเคไหม เนี่ยมองได้หลายแบบเนาะ ตอนนี้มองได้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามันมีการย่อมาที่แนวนี้นะครับ แล้วขึ้นต่อเนาะ เราจะมองเป็น harmonic แบบนี้ได้นั่นเอง จบไหม เออ วันทองคำออกได้สองหน้านะครับ ออกได้สองหน้า แต่ถ้าถามว่าหน้าไหน safe สุด ผมว่ารอย่อเขาเรียกว่าย่อ buy น่าจะปลอดภัยกว่า ก็จะมีอยู่แนวนี้เนาะ อันที่หนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็แนวนี้อันที่สอง ประมาณนี้ คือย่อ buy น่าจะ safe สุด ถามว่าเด้งขึ้นมา sell ดีไหมครับ ไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะ กลัวว่ะ กลัวมันจะเป็นลงมาหลอกอ่ะ คือรอ buy ดีกว่า เนาะ เออ แต่แต่เฮ้ยแต่แนวนี้มันแข็งนะเว้ย เนี่ย เรามองเป็น เรามองเป็น support resistance ได้นะครับ เนี่ย เป็น flip zone ได้นะ มันก็แข็งอยู่อะเอาไงดีอะอยากเล่นไหม อ่า ถ้าอยากเล่นเนาะอ่า ถ้าอยากเล่นก็อ่าวางสักแถวนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่มันจะมีโซนนี้อยู่ที่ ยังไม่ test นะครับ ตรงนี้ เนี่ย นี่ เนี่ยมันก็สวยอยู่นะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากเล่นเนาะอ่าเนี่ยครับ แถวเนี้ย ก็น่าสนใจถ้าจะถ้าจะ sell นะ S อ่า stop loss ก็เหนือโซนไปเลย คือโซนมันสวยอะ่ะ โอเคไหมโซนมันสวยก็ถามว่า มันมีโอกาสขึ้นไหมก็ก็มีแต่ก็โซนมันสวยอะ่ะ อืมแต่ถ้าเราหาเงื่อนไขเพิ่มเพิ่มเติมเยอะๆเนี่ย มันก็ สนับสนุนนะเนี่ย three dive ในลักษณะแบบนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยครับได้หนึ่งได้สองได้สามเนี่ยพอดีเลยครับ รอ sell ก็ไม่น่าเกลียด เนาะ เพราะมันเล่นได้สองหน้านะครับอ่าตรงนี้ก็หน้า buy สองแนว โอเคเนาะทองคำ นะครับอืมประมาณนี้แต่ผมรอ buy นะ ผมไม่ค่อยกล้า sell เท่าไหร่ <laughs> ประมาณนี้ อ่า ทีนี้คู่ไหนต่อครับ อืม คู่เงินเนาะเอาสักหน่อยแล้วกันเนาะคู่เงินนะครับ คู่เงินเดี๋ยวเราใช้ตัว อาร์ ที เอ็ม แล้วกันเนาะในการวิเคราะห์จะได้ รวดเร็วนะครับ สำหรับตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่มีโซนในการเล่นเลยนะครับ แบบ คิว เอ็ม แอล หาไม่เจอเลยแบบโซน สวยๆเนาะทีนี้พอมันเป็นในลักษณะแบบนี้ นะเราพอเราหาไม่ได้เนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้ Channel Line นี่แหละ basic เลยนะครับ ลองตีดูว่าเป็นไงบ้าง ก็จะเห็นว่าเหมือนมัน มันหลุดเนาะมันหลุดมันหลุด Channel Line เราลงมาเนี่ย ก็ต้องหามุมใหม่นะครับ หรือลบเส้นนี้ทิ้งหามุมใหม่อ่าผมตีลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ก็เห็นว่าพอมันหลุดแล้วเนี่ยนะครับพอมันหลุดเนี่ยมันก็น่าจะลงมาที่แนวประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนี้เนาะก็ต้องมาดูครับว่าแนวเนี้ยมันโซนมันสวยไหม ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็น เอส เอ็น อาร์ flip หรือว่า flip zone อะหรือว่าเป็น support resistance อะที่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ อ่า ก็ลองวัดดูมองเป็น A B C D ได้ไหมอ่าลองดูนะครับ ชุดนี้เฮ้ย อ่ะ ชุดนี้พักห้าสิบครับ B C N ชั่นจบ นี่เลยครับ สองร้อย สองร้อยยี่สิบสี่เนาะ ตรงนี้ ถ้าเราวัด ระยะจริงนะครับก็จะเห็นว่า ระยะจริงอยู่นี่ อ่ะนี่ อืม เนี่ย A B C D นะ จบนี่เลย ก็ใกล้เคียงนะ ก็ใกล้เคียงอาจจะเขาเรียกว่าสะบัดหลุดมานิดหน่อยนะครับ ก็เป็นโซนนี้ใกล้เคียง มาดู day ก่อน ถ้าเราดูระดับ day ไม่มีโซนให้ตีเลยวะ ไม่มีเลยอ่ะ อืม เนี่ย น่าจะโซนเนี้ย รอฟอร์มแล้วกันเนาะ รอฟอร์ม ประมาณนี้ อี ยู อาร์ เนาะ เพราะฉะนั้นสรุป อี ยู อาร์ เนี่ย น่าจะเป็นขาลงต่อนะครับ น่าจะเป็นขาลงต่อ แนวที่เราจะรอเล่นก็เนี่ย ลึกๆหน่อยครับ หนึ่งจุดศูนย์หก สี่ สี่เก้าสอง หนึ่งจุดศูนย์หก อ่า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ประมาณนี้ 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 อืม ทีนี้ไปดู Smart Money Concept นิดหนึ่งอ่า ถ้า Smart Money Concept เนาะ จะเห็นว่า จะเห็นว่านะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะ อ่า อันนี้คือ Smart Money Concept เราวิเคราะห์ สี่ ชั่วโมงเนาะ ก็จะเห็นว่ามันมีการทำ high high เว้ย ถ้าเราดู สี่ ชั่วโมงของ Smart Money Concept นะ มีการทำ high high เพราะเนี่ยกรอบเนี้ยเราต้องโฟกัส buy เท่านั้นใช่ไหม ต้องโฟกัส buy เท่านั้น แต่แต่แต่ แต่นะครับโฟกัส buy เนาะ อ่ะ ก็จะมีโซนนี้เนาะที่น่าสนใจอันที่หนึ่งเนาะ แล้วก็มีโซนประมาณนี้แหละ อยู่แถวๆเนี้ย อันที่สอง ก็โซนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าถูกทำลายแล้ว มีการทะลุลงมา ก็จะเหลือโซนที่สอง โซนสุดท้ายเนี่ย แต่โซนเนี้ยคือมัน มันไม่ใช่อ่ะ เข้าใจว่ามันไม่สวยเลย ถ้าภาษาผมคือมันไม่สวยเลย ผมว่ามันน่าจะหลุดอ่ะ คือ Smart Money Concept อ่ะ มันจะเป็นกรอบของการมองขึ้นอยู่เว้ย แต่โซนมันไม่สวย ผมก็เลยคิดว่าแม่งน่าจะลงต่อ อ่า น่าจะลงต่อนะครับ พอมันลงต่อเบรกลงต่อปุ๊บเนี่ยนะ ไอตัวเนี้ยมันจะหายไป สมมติว่ามันลงต่อเนาะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กอ่ะ ไอเนี้ยมันจะหายไปนะครับ เราก็จะใส่ break of structure ใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็จะได้หน้าเทรดที่มันเป็นฝั่ง sell ครับ อ่า อาจจะเป็น อ่า โซนประมาณนี้ที่เราจะได้ sell ลงไป ตรงนี้เรามองเป็น อ่า liquidity ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ เพราะงั้น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ย คิดว่าไม่น่า buy อ่ะ คือไม่น่าทำอะไรเลยดีกว่า ข้าม เออ ข้าม ถัดมาในส่วนของ เอ่อ จี บี พี ยู เอส ดี เนี่ย อ่า ดู จี ยู หน่อย ในส่วนของ จี ยู เนี่ย อ่า ถ้าในส่วนของตัว อาร์ ที เอ็ม เนาะ เอ่อ จริงๆ โซนพวกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามีตรงเนี้ยที่พอได้ดีกว่า แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเค ถ้าจะเล่นเนาะ ตรงตำแหน่งเนี่ยครับ มันสามารถที่จะมองเป็น เป็น three dive ได้นะเนี่ย dive หนึ่ง dive สอง คิดว่าน่าจะขึ้นมาแบบอย่างเงี้ย dive สาม นะครับ อ่า เช็คอันนี้นิดนึง ตัวนี้พัก เจ็ดสิบจุด เอ่อ พัก เจ็ดสิบแปดจุดหก จบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง จับระยะ หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยครับ ตรงนี้มันมองเป็น เอ่อ A B C D ได้ ถ้ามันไม่หลุดนะ หมายถึงว่าถ้ามันขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมองเป็นเอ่อ A B C D ได้ว่าตรงนี้ก็น่าสนใจที่จะ sell ตรงนี้เป็น liquidity นะครับ หรือจะเอาแค่ three drive อย่างเดียวก็ได้ หรือจะมองตรงนี้เป็น liquidity ก็ได้ โอเคเนาะ อืมถัดมาเป็น ยู เอส ดี ซี เอ ดี ตัวนี้มันเป็น คิว แมล เนาะ เป็น คิว แมล ราคามีการทำ lower low ตรงนี้มีการสร้าง liquidity ทิ้งไว้นะครับ แต่มันมันเป็นง่อยๆอ่ะ มันไม่ค่อยสวยว่ะ เพราะว่าเนี่ย high มัน คือ high มันเจาะกันแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แต่แน่นอนครับโซนมันดีครับ มันมี imbalance คือทุกอย่างคือ perfect มากเลย แต่ว่าหัวมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะนั้นก็เลยให้สัญญาณในการรอ confirm ก็คือรอหลุด low นี้นะครับ หลุด low นี้ได้เมื่อไหร่ เด้งขึ้นมาค่อย หาจังหวะ sell แล้วกัน โอเคเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีไดนะ แต่จะไดจริงก็เปล่า อีกเรื่องหนึ่ง ถัดมา ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ ตัวนี้ไม่มีสัญญาณ ในการเล่นเลยเนาะไม่มีสัญญาณในการเล่นเลย อ่าโอเค ทีนี้เราลอง วิเคราะห์ในมุมมองอื่นบ้าง อ่า Harmonic ตี Channel Line แบบนี้ เหมือนจะหลุดเนาะ เหมือนจะหลุด โอเค มีมุมมองอื่นไหมที่ตีได้ มีไหม ไม่น่าได้ ตรงนี้ล่ะ โอ้โห อย่างกว้าง อ่ะ ของสี่ชั่วโมงล่ะ ตีได้ไหม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ อ้างอิงจากของสี่ชั่วโมงแล้วกัน อืม ชุดนี้เรามองเป็น A B C D ดีไหม A B C D เนาะ อ่า ลองดูครับ ชุดนี้ย่อพักเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบจุดเจ็ด extension ต่อ จบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ อย่าลืมเช็ค ระยะจริงด้วย ก็เห็นว่า พี อาร์ ซี กับ เออ ก็จะเห็นว่าระยะจริงกับ extension เนี่ยตกที่เดียวกันเนาะ อ่ะ A B C D อยู่ตรงนี้ อ่า จบตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อครับ ไอ้ตำแหน่งที่มันจบ A B C D เนี่ย มันเขาเรียกว่าโซนมันสวยไหมนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มี supply อยู่นะครับ supply อยู่ ถัดมา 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 ตรงนี้เรามองเป็น flip zone ได้นะครับ หมายถึงว่าเป็น แนวรับแนวต้าน เนี่ย หมายความว่าไง ราคาลงมาปุ๊บ เป็นแนวรับเนาะ ลงมารับ อะไรอย่างเงี้ย ลงมารับไม่อยู่ เด้งขึ้นมากลายเป็นแนวต้านเห็นไหมครับ เราเรียก flip zone นะครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ราคานะครับ อาจจะมีการกลับตัวที่แนวนี้ นะครับ ถ้าเอาไม่อยู่ก็จะเป็นข้างบน นะครับ สองแนว โอเคไหม อืม สองแนวนี้แหละ ตรงไหนอีก ตรงนี้ล่ะ หลุดมาแล้วเนาะ อ่า ก็จะมีสองแนวนี่แหละ เป็นแนวที่น่าสนใจถ้าเราจะ sell เนาะ ทีนี้ถัดมาถ้าสมมติว่ามันย่อลงมาล่ะ อ่า ถ้ามันย่อลงมาล่ะ ก็จะมีแนวประมาณนี้นะครับ ที่น่าสนใจ ถ้ามันย่อลงมาเนาะ ที่เราจะ buy ขึ้นไปอ่ะ เนี่ย ตรงนี้เป็น liquidity เนี่ยปึ๊บ เนี่ยขึ้นไป อย่างนี้ก็ได้ รอ buy ดีกว่า ถ้าย่อลงมานะ แต่ถ้าขึ้นก็สองแนวนี้แหละ เนาะ โอเค ส่วน ยู เจ มันจะทรงเดียวกับ ยู แคด เลยครับ เนี่ย เป็น คิว เอ็ม แอล เนาะ มีการสร้าง liquidity ทิ้งไว้ แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกไงครับ เหมือนกับว่าราคาเนี่ยมันมีการทำ lower low เนาะ ลงมาปั้งแล้วดีดขึ้นเลย แบบเนี้ยเหมือนแรงซื้อมันค่อนข้างเยอะครับ มันแสดงถึงว่าแบบเหมือนเป็นเป็น false break อ่ะ เหมือนมันลงมาแดก stop loss คนอ่ะ เข้าใจป่ะ แบบคนมันรอ buy กันตรงนี้ใช่ป่ะ แล้ว stop loss ก็ตั้งต่ำกว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือน ก็เหมือนมันแบบแดก stop loss ของขา buy เสร็จอิ่มแล้วครับ มันก็ขึ้นเลยอะไรเงี้ย เออ น่าจะไปต่อ ประมาณนี้ คือกลัวมันขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้ลักษณะของการฟอร์มตัวแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็มาดอ ก็มารอดูว่าเมื่อราคามาชนโซนตรงนี้ครับ สีทึบๆเนี่ย มาดูซิว่าใน time frame ย่อยเนี่ย มีการเสียทรงไหมนะครับ ถ้ามีก็ค่อยหาจังหวะในการเล่นเนาะ ถ้าไม่มีก็ปล่อยผ่านเลย อืม ประมาณนี้ ถัดมาไปดูในส่วนของ อ่า bitcoin กันบ้าง ในส่วนของ bitcoin เนี่ย ก็ยังอยู่ที่โซนเดิมเนาะ ที่เราคุยกันก็คือโซนเนี้ยเป็นโซนที่เราจะ buy นะครับ เป็นโซนที่เราจะ buy เนื่องจากว่าตรงเนี้ยผมมองเป็น liquidity เนาะ อ่า ตรงเนี้ยเป็นโซนที่เราจะ buy ก็ buy ต่อไป จะให้ว่าไงอ่ะ ก็ buy ต่อไปเพราะมันยังไม่หลุดโซนนะครับ ก็รอลุ้นว่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาอีกไหม ก็เหมือนแรงซื้อมาแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีการเทกลับลงมา อืม ถ้าวันนี้ ดี เอ็กซ์ วาย มัน เดี๋ยวนะ มันวิ่งสวน ดี เอ็กซ์ วาย หรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่รู้นะ คือไม่ค่อย ไม่เคยดู บี ที ซี เทียบกับ ดี เอ็กซ์ วาย เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเอาตามเนื้องานก็คือตอนนี้ก็ยัง ก็ยังถือ buy อยู่ ยังไงก็ต้อง buy นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูในระดับ day เนี่ย ยังไงก็ ยังไงซะเนี่ย ก็เป็น up trend อยู่ ใช่ไหม อ่า ไอเนี่ยเหมือนเป็นชุดพักนะครับ เนี่ย นี่คือกรอบราคา เดี๋ยวพักเสร็จเดี๋ยวขึ้นต่อ เนี่ย เรามองแค่นี้ เราก็เลยยังเชื่อมั่นนะครับ ยังเชื่อมั่นแล้วก็ยังให้น้ำหนักในการ buy โอเคเนาะส่วน ถ้าใครคิดว่ามันขึ้นมาสุดแล้วเนี่ยนะครับโซนที่น่าสวนจริงๆเลยเนี่ย คือตรงนี้ อ่ะถ้าจะสวนก็คือตรงเนี้ยที่หน้าสวน ก็จะสวนเทรนหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่าอย่าลืมครับว่าเราเล่นตรงนี้เราสวนเทรนก็จริงแต่ถ้าสมมุติว่าผมเก็บแค่นี้ล่ะ เออเก็บแค่เนี้ยเราอาจจะ win ก็ได้ แล้วมันค่อยขึ้นต่อตามเทรนเดิมได้ไหม ได้นะครับ โอเค ถัดมาในส่วนของ อี ที เอช ดู day ก่อน ในส่วนของ อี ที เอช เนี่ยแนวที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เขาน่าจะทำ liquidity หรือมอง three ได้ก็ได้ครับ เออง่ายดี มองเป็น three ได้ไปเลย นะมองเป็น three ได้ไปเลย น่าจะลงอีกชุดหนึ่ง นะน่าจะลงอีกชุดหนึ่ง ตัวนี้มอง harmonic ได้ไหมเอ่ยอ่าได้ครับพักหกสิบเอ็ด เนาะ พักหกสิบเอ็ด อ่า พักหกเอ็ดจบ เจ็ดแปดแปดแปดเนาะอ่า จึ๊บแล้วก็ตำแหน่งนี้เรามองเป็น A B C D ได้ด้วยนะครับ เพราะแนวที่น่าสนใจก็จะมี หนึ่ง จึงอ่าสองแนวนี้ ที่เราจะ buy ขึ้นไปสำหรับ อี ที เอช ยู เอส ดี ที ตรงนี้เรามองเป็น up trend ไง เนี่ยชุดนี้เป็นเหมือนชุด correction เนาะชุดพักแล้วกรอบราคาอยู่ประมาณนี้ เราจะ buy ขึ้นไป โอเคไหม ประมาณนี้ ถัดมา เอ็กซ์ อาร์ พี ครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ก็ ยังไม่ไปไหนเลยครับ โซนที่เราให้กันไว้ก็คือโซนนี้เนาะ ตรงตำแหน่งนี้เรามองเป็น liquidity ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะมีของที่ตรงนี้ ก็ถือครับลุ้น ต่อไปว่ามันจะขึ้นไหม นะครับ ก็บังไม้ทุนไว้ซะ โอเคไหม อ่า ทีนี้ถ้ามองในมุมของ อตัว Harmonic ล่ะ อ่า ตัว Harmonic ล่ะ อืม ตัวนี้พักห้าสิบเนาะ ตีใช้ข้างหลังกันมา อันนี้คือถ้าเราถ้าเราแบบ ใช้ Harmonic ล้วนๆเนาะ ตัวนี้วิ่งขึ้นมาพักห้าสิบเนาะ คิด แบบเขาเรียกว่า คิดไว้ น่าจะลงมานี่ ไม่หลุดนี่นะ ห้ามหลุดนี่ ขึ้นมาที่แนวนี้ คือน่าจะฟอร์มเป็นรูปแบบของตัว bat pattern นะครับ เนี่ย คือห้ามหลุด ห้ามหลุด เพราะงั้นเนี่ยอาจจะสะสม buy ที่แนวแนวนี้เนาะ เนื่องจากว่า มีเงื่อนไขก็คือมี trend line เห็นไหมครับมี trend line มี trend line ตัดผ่าน นะครับ มี trend line ตัดผ่าน ชุดนี้เราเขาเรียกว่ามองมาเป็น harmonic pattern ประเภทแบบ เป็น bat อ่ะอ่า ก็เลยจะหาจังหวะในการ buy ชุดนี้ stop loss อยู่ที่หัว A เอออย่างนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็น เป็นไอเดียในการเทรดหรือท่านจะรอให้เขาเบรกชุดนี้ก็ได้ครับ เนี่ยรอให้ break B point ครับ หมายความว่าอ่ะลงมา test นี่เนาะปล่อยมันนะครับ ปล่อยมันตามคือเมื่อไหร่ก็ตามถ้า break B point ได้ปุ๊บย่อกลับมาค่อยงัด buy ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็มีวิธีการเล่นหลายแบบเนาะโอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ วันนี้ก็อ่าแล้วก็ใครที่สนใจวิธีการเทรดหรือวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้คือคือคือสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ไปที่คลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะครับ ไปที่คำอธิบายด้านล่างเนาะก็จะมีเรียงแบบเนื้อหาไว้แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ ส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียนก็สมัครเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่าไม่ค่อยจะได้อัปเดตใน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 โซเชียลเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กันในกลุ่มนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนาะบทวิเคราะห์ก็ส่งปกติครับ ส่วนใหญ่จะผมจะไปเหมือนช่วงนี้บ้าทำ backtest นิดหนึ่งนะครับเหมือนอย่างเงี้ยครับก็จะทำทิ้งไว้ให้กับสมาชิกเนาะเออเนี่ยช่วงนี้ผมบ้านิดหนึ่งนะเออก็จะเงียบๆหายไปหน่อยนะครับ คือคือพยายามที่จะปรับปรุงระบบเทรดนะครับ แล้วก็อัปเดตคอร์สเรียนเนื้อหาใหม่ด้วย อันไหนที่ผมเขาเรียกว่าอธิบายแล้วมันยืดเกินไปก็ตัดทิ้งอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็ทำของ อาร์ ที เอ็ม เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มทำของ Smart New Concept ต่อ ให้มันเขาเรียกว่าตัดเนื้อหาที่มันมันยืดยาวยืดยาวออกไป หรือบางคำที่ผมอธิบายแล้วมันฟังดูยากเนี่ยครับ เราก็แก้คำพูดใหม่ โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ